การเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาโรงเรียนนาส่วงวิทยา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา โรงเรียนนาส่วงวิทยาได้พัฒนาการศึกษาอันเป็นปัจจัยสำคัญ ในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ และคุณธรรมจริยธรรมของบุคคล ที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการเอกสิทธิ์ส่องแสง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุทธิพงษ์สดชื่น นายณรงค์ศักดิ์ศรีวรม ว่าที่ร้อยตรีนครแท่งคำ ว่าที่ร้อยตรีธานีคณากร และที่ปรึกษานายมังกรสิงห์คง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบแปด คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบ ท่าน โรงเรียนได้เปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ นักเรียนมาเรียนเต็มจำนวนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยได้จัดทำคู่มือการจัดการเรียนการสอน และมาตรการป้องกันในสถานการณ์ป้องกันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า โรงเรียนนาส่วงวิทยามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยหกสิบแปด คน ห้องเรียนจำนวน ยี่สิบห้า ห้องเรียน จึงสามารถให้นักเรียนมาเรียนพร้อมกันได้ทุกคนทุกระดับชั้น โรงเรียนได้จัดทำแผนเผชิญเหตุและคู่มือแผนเผชิญเหตุตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และได้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมอนามัย ด้านความปลอดภัยและสุขอนามัยภายในโรงเรียน ตั้งแต่ก่อนเปิดภาคเรียน ตาม หก มาตรการหลัก ดี เอ็ม เอส ที อาร์ ซี หก มาตรการเสริม เอส เอส อี ที ซี คิว แนวทาง เจ็ด มาตรการเข้ม โดยมีการเตรียมความพร้อมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ผู้ประกอบการและผู้ร่วมประกอบการภายในโรงเรียน ได้รับวัคซีนร้อยละหนึ่งร้อย สอง ครูและบุคลากรได้รับวัคซีนร้อยละเก้าสิบสอง สาม นักเรียนได้รับวัคซีนร้อยละแปดสิบแปด สี่ ควบคุมดูแลจัดที่นั่งในห้องเรียนระหว่างโต๊ะเรียนที่นั่งในโรงอาหาร การจัดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ห้า ประสานงานกับหน่วยงานเทศบาลในการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ โดยดำเนินการเตรียมความพร้อมการใช้อาคารสถานที่ดังนี้ หนึ่ง ทำความสะอาดสื่อการเรียนการสอนหรืออุปกรณ์ของใช้ที่เป็นจุดสัมผัสเสี่ยงทุกครั้งหลังใช้งาน สอง ควบคุมดูแลการจัดที่นั่งในห้องเรียนระหว่างโต๊ะเรียน ห้องละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สี่ ที่นั่งในโรงอาหาร การจัดเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และเหลื่อมเวลาพักทานอาหารกลางวัน และกำกับให้นักเรียนสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และล้างมือบ่อยๆ ห้า ทำการตรวจคัดกรองสุขภาพทุกคนที่เข้ามาในสถานศึกษา ในตอนเช้าให้กับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้มาติดต่อ หก จัดให้มีอ่างล้างมือประจำอาคารสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน ในกรณีที่เหตุรุนแรงในพื้นที่ จะจัดการเรียนโดยใช้รูปแบบสลับกันมาเรียน โดยการแบ่งนักเรียนในแต่ละห้องเรียนออกเป็นสองกลุ่ม การแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม เอ และกลุ่ม บี โดยนักเรียนเลขคี่เป็นกลุ่ม เอ นักเรียนในเลขที่คู่จะเป็นกลุ่ม บี ซึ่งกำหนดมาเรียนของนักเรียนทุกระดับชั้นแบบสลับวันคี่วันคู่ โดยวันคี่จะเป็นนักเรียนกลุ่ม เอ มาเรียนที่โรงเรียนแบบออนไซต์ ส่วนนักเรียนกลุ่ม บี เรียน on air หรือออนไลน์ที่บ้าน ในวันคู่ นักเรียนกลุ่ม บี มาโรงเรียนเรียนแบบ onsite ส่วนนักเรียนกลุ่ม เอ เรียน on air หรือออนไลน์ที่บ้าน ทั้งนี้ครูผู้สอนในแต่ละรายวิชา มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ล่วงหน้า มีการมอบหมายภาระงานในวันที่มาเรียนที่โรงเรียน ผ่านสื่อช่องทางสื่อสารต่างๆ เช่น กลุ่ม ไลน์ Facebook Google Classroom เป็นต้น